สีพึ่งที่เรียนจากอาจารย์แปลกมาครับหลวงปู่ไปเจอเมียเขาใช่ไหมครับ
นะ
เจออาจารย์แปลกเจอลูกสาวอาจารย์แปลกก่อน
เจอ
เป็นไงครับตอนที่ไปเรียนวิชาเสน่ห์พวกช้างอารมณ์ของ มหาละรวยเนี่ยพวกสีพึ่งเนี่ยครับ
เหรอสิเพื่อ
หลวงปู่ไปเรียนกับ อาจารย์แปลก
ใจแปลก
เป็นไงครับตอนนั้นครับตอนไปเจอครับ
จะให้ ไปเรียน จะแปลก เมียสาวอาจารย์แปลกเมียสาว
เมีย30 กว่าคนนะหลวงปู่
โอ้เมียเยอะ
เด็กรุ่นๆเนี่ยเด็กรุ่น
ไปก็ ไปที่บ้านแก
ครับ
ถามว่า เรียนของจากแกแล้วก็จะไปเรียนของอาจารย์แปลก คือบอกไม่ใช่เมีย ไม่ใช่ลูกเมียไงว่า ไอ้จะเป็นเด็กเล็กๆนะลูก
อ๋อถ้าเด็กเล็กๆลูก
ลูก
สาวๆนี่เมียหมดเนี่ย
ลูกอะ อาจารย์แปลก ก็บอกเขา
สีพึ่งนี่แกแรงจริงนะหลวงปู่อาจารย์แปลก
แรงเลย พวกเซไม่ได้คนแรง
หลวงปู่เคยทำเองที่โยนทิ้งน้ำไปแล้วมันลอยกลับมา
สิ่งนั้นลงกลับคืนมาได้ โยนลงน้ำมา
แรง
แรง ก่อนที่ไปเรียนมา ขออาจารย์แปลก
วิชาเสน่ห์
เลย
ตอนหลวงปู่เข้าไปในป่าค่ะ แล้วเจอแม่นางลำหับแม่นางลำเหี่ยวอะค่ะ
น้ำเหี่ยวน้ำเหี่ยว
โอ้ย
ที่พาหลวงปู่ไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อะค่ะหลวงปู่เล่าให้ฟัง
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ยังไงรู้ว่าผม
ในป่า
ในป่า
จังหวัดอะไรคะ
เอ้ย จังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์ใช่สุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์
เป็นไง
แม่ได้หิวไม่นาน ฉันก็บอกว่าไปคุณไปแล้วก็เอาดอกไม้นะ เด็ดดอกไม้มาขอดู ช้างเผือกไอ้ไฟเผือกอะ ไปดูก็นั่งเอาแล้วเขา ลูกขออยากชมเชยหน่อย เกิดมาไม่เคยเจอเขาล่ำเขาลือว่า มีไฟเผือกเยอะที่นี่ ขออยากดูหน่อยเทพที่ไหนจะมา สักเดียวเรียบดูอ้าว ควายเผือกเต็มหนองเลย ควายเผือกนั้นลอยเต็มเลย นู่นไปแม่น้ำหาดนั่น ช้างเผือก จะเคยเผือก
อ๋อไม่ใช่สัตว์ที่เป็นเผือกทุกตัวเลย
จะเคยเผือกตัวเดียวตัวใหญ่ ใหญ่เลย
หลวงปู่บอกว่าบ่อน้ำเป็นน้ำเต้าบ่อน้ำเต้าบ่อน้ำเต้า
เป็นลูกน้ำเต้า
เป็นรูปน้ำเต้าที่สุรินทร์
แม่นางลำหับลำเหี่ยวนี่คือนางไม้นะคะ
เป็นนางไม้ไหม
นางไม้เผือกเทพ ฝึกของ
แล้วหลวงปู่ ยังค้าเรื่องที่หลวงปู่ไปเจอปลัดขิกที่อยู่ในบ่อน้ำที่มันวิ่งไปวิ่งมาได้อะ3 ตัว ที่เป็นหินเนี่ยปลัดขิกหินเนี่ย
หิน
เป็นไง
มันเอาไม่ได้แล้วของเขาไม่ให้
เราว่ายเหมือนปลาเลย
ไปไหว้ได้ เรื่อง อาจารย์ก็อาจารย์นี่เขาได้ไหม
อ๋ออาจารย์ของหลวงพ่อยิดได้มา
ไม่ได้มา ก็ไปด้วยกันหลายองค์ ไปละกิจอยู่นั่น ในถ้ำ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาจับมือออกไปหน่อยจับคนนี้ออกเนี่ยจับไม่อยู่ อาจารย์ยึดไม่ได้ตัว น่าหวนไม่ได้มา ด้วยหวนได้มาก็ มาไม่ถูกละ มีชีคละ ลงเขาของเขามาบอก ท่านได้ไว้ใช่ไหม บอกได้อาตมาได้ เอาไว้เป็นแบบคนนั้นเป็นตัวอย่างนะ ไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาทำเป็นแบบ ก็ไป ถ้าเก็บเอาไว้ดี ก็ เขียนบอกเสร็จกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่า แล้วเราหวน ลงไปทางไหนขี้ปีเลย มาวัดไม่ถูก
หลงในป่าครับ
ลงไปเลย
ครับ
ไปโน่นไปโน่นไปประเทศอะไรประเทศไหนกลับไม่ถูก มาไม่ได้
บอกหลงไปอินเดีย
ลงไปเดีย ไปนั่งอยู่โคนไม้ เขาก็หายข้าวสารบ้างข้าวสุกอะไรกินไปแล้วไป รอดตาย ไปต่อไปอีก ไปตั้งหลายปี จนญาติ แถวนั้นบอกแล้ว นิทานหลวงพ่อนั่นเก่งเขาบอกว่าจะหลวง แต่นั่งทางพระบอกไม่ตายหรอกยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวกลับมา แต่อีกหลายปีว่าจะกลับมาถึง
นี่ใครครับที่หลงเนี่ยครับ
นะ
ใครครับหลวงพ่อยึดหรือหลวงพ่อเสโดครับ
หลวงพ่อไปดู
อ๋อที่หลงป่า
หลวงป่า
เดินธุดงค์ไปกับหลวงปู่ทางเมืองกาญฮะหลงไปทางพม่าเดินไปถึงอินเดีย
ไปอินเดีย
ทะลุอินเดียเลย
กลับไม่ได้ ลงไป
ตอนนี้หลวงพ่อพี่ดูยังอยู่ฮะวัดเทพทานทอง
โอ้เถอะดู
จันทบุรี นับถือหลวงปู่
นับถือกันทุกวันนี้นับถือ
หลวงพ่อยิดนี่จะ
หลวงพ่อยิดเป็นอะไรหลวงปู่นะครับเป็นรุ่นน้อง
เป็นน้องชาย
น้องชาย
ลูกน้อง
รุ่นน้องนับถือกัน
นับถือกัน
น้องจอก
พ่อยิดเก่งปลัดขิกไง
ก็มาที่วัดอยู่ มานั่งปลุกเสก มาจากอำเภอมะขาม ผัวหาบเมียหาบอะไรคิดเนี่ย บอกว่ามันจะมีศักดิ์สิทธิ์อะไรวะ ไปเดียวแล้วปลุก ลุกเข้ามา วิ่งกันเต็มโบสถ์เลย
ตัวใหญ่ๆก็วิ่งหมู
ตัวใหญ่เท่าแขนเท่าขาวิ่งกันมา อันนี้ก็พระกับตางมันฝูงเลย ดูกัน โอ้ยมันจะวันไร
แล้วไม่เคยเจอแบบนี้อยู่ วิ่งนานๆนะ
เก่ง ยิด
เอ๊ะแปลกครับผมขอแทรกนะครับ ครั้งสุดท้ายที่หลวงปู่สรงน้ำอาบน้ำอ่ะนานยังครับ ไม่อาบน้ำกี่ปีแล้วครับ
ว่าแล้วไป
หลวงปู่จำไม่ได้ว่าอาบน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับสรงน้ำครับ
ปีละครั้ง ปีละอาบครั้งเดียว ยึดกัน
มีเหตุผลอะไรที่ไม่สรงน้ำครับ
มันเป็น เราเรียนของอะไรกับนั้นมันเป็นทำได้ ยึดกับมือ ไม่อาบน้ำอ่ะ แปลก ไม่นึกอยากอาบเลย
หลวงปู่ไม่อาบน้ำไหมอายุเท่าไหร่ครับตอนหนุ่มๆหรือว่าเพิ่ง
ตอนเรียนของมาเนี่ย
ตั้งแต่เรียนของแล้วไม่อาบน้ำเลยครับ
แต่ก่อนเนี่ยอ๋ออาบแต่ก่อนเนี่ยคนอาบน้ำอ่ะ
ครับ
ที่ผมเรียนวิชามันไม่อาบ ไม่รู้มันแปลอะไร
แล้วแปลกหลวงปู่ไม่มีกลิ่นตัวนะ
ไม่มี
เรื่องปูเสือ
ปูเสือนะ
ปูเสือครับ ปูเสือไปเจอที่วัดดาวดึงส์หรือที่ไหน
กูเสือ พระดาวดึงเอง
จังหวัดสิงห์บุรี
เสียงดี
เป็นไงครับปูเสือ
จะได้จะเอาท่านจะเอาให้ได้ เขาก็ ฉันก็ไปดู
ปูเสือคือมาลองของปู่นะฮะตอนหลวงปู่ไปพัก
ลองก่อนเลย พอถึงเองว่าไงไปไงวะ บอกว่า ลองไง อ้าวเรื่องสายเดียวกันนะวะ เลยนับถือกัน ขอตามด้วยเว้ยขอไปอยู่ด้วย ไม่ต้องดึง ของอยู่ในเยอะแยะ ทุกวันก็อยู่
เมื่อก่อนเป็นชื่อเป็นพระที่บวชในสมัยรัชกาลที่สองของกรุงศรีอยุธยา
กรุงศรีอยุธยา
พระสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง
ที่สองนักกรุงศรีอยุธยา
สมัยศรีอยุธยา
เขาบอกหลวงปู่บวชรุ่นเดียวกันครับ ปู่เสือครับ ทำไมเขาถึงบอกเป็นพวกเดียวกันครับ
คือถ้า คงจะ
อดีตชาติ
อดีตชาติ
เป็นเพื่อนกัน
บอกเราสายเดียวกันว่ะ เรียกว่าจะเลย
หลวงปู่ตอนที่หลวงปู่อยู่วัดนาบุญใช่ไหมครับที่มีหลวงปู่เรียกไอ้อุ๊ดใช่ไหมฮะที่เป็นหมูเขาเป็นหมูป่าที่เขาเชือดไม่ตายแล้วมันถวายหลวงปู่
หมู
ครับมันเป็นไงหมูแปดเขี้ยว
ท่านหมูนั่นไปเขี้ยว เป็นตัวผู้ตัวเมีย คนจีนก็มาให้ไว้ อาจารย์เอาไว้ไม่ได้หมูตัวนี้ว่ะ ทำไมไม่เอาไว้ ไอ้หมู นะ ยกหมูมาให้ไว้ก็มาเลี้ยงไว้ เอาข้าวให้กิน มีเขี้ยว หมูแล้วแปลงกัน
แล้วหมูมันเหนียวไงครับหลวงปู่ มันถูกที่มันไปสู้กับควายอะครับ
ฝึกเอาฟานได้ ทีนี้ก็ไม่เหลืออูดมันสิ หมู ไอ้วัวมันเข้ามา ไปไล่ควายไปสิ หมู กัดสิกัดกับควาย ทุกวัน ไล่ไป วิ่งเขาฟิกทุกวัน อูดไล่ออกไปมันเข้ามาในวัดไล่ออกไป หนักเข้าหนักเข้าเก่งเข้าเก่งเข้าก็ ออกข้างนอกเลย จับขึ้นเขียง ไอ้สีลูกศิษย์ ขึ้นเขียงแทง ตั้งคอเนี่ย แทงไม่เข้า นี่ไอ้หาหมูตัวนี้แปลกว่ะ หลัง ทำไงก็ไม่เข้า ก็เลย ขนาดแม่ ไอ้สี หมูวัดหายไปว่ะ ใครเอาหมูวัดไปไม่รู้ ชายจะลงเลย ฉันแทงมัน ด้วยเขียง แทงเท่าไรก็ไม่เข้า ก็เลยไปเลี้ยงที่วัด เอาหมานอนเต็มหมดเลยลูกหมา นอนเต็มหมดเขาก็นอนด้วย ถูกแทงออกถูกเขาแทง
หลวงปู่แล้วตอนหลังหมูสักยันเป็นหมูทองแดงด้วยใช่ไหมครับที่ว่าเหนียวเหนียวอะครับ
หมูแดง ก็เลยมี ทุกวันนี้คนยังมาหาอยู่แหละ แล้วขยะไปอยู่ไหน
หมูไงครับ
เนี่ย
เขาไปโดนยิงมาเลย
ก็ ไอ้มันแพ้ไอ้เนี่ยหมู แพ้ไอ้ตัวตะขาบ
แล้วตะขาบ
ขาบกัดตาย
หลวงปู่แล้วตอนยุค ปี 2500 ที่สนามหลวงรัฐบาลเขาปลุกเสกพระ25 ศตวรรษนะครับหลวงปู่ไปปลุกเสกด้วยใช่ไหมครับ
พวกเสกอยู่
เป็นไงครับ
25 ศตวรรษ
25 ศตวรรษนะครับ
พวกเสก
เป็นหนุ่มที่สูงมาก
เป็นหนุ่มครับ
สมัยนั้นก็ โหเยอะพอ
แล้วหลวงปู่ได้รางวัลกันด้วยไหมครับหลวงปู่
ได้
เป็นไงครับหลวงปู่รางวัลเนี่ย
ได้ที่เก้า
นอก
มีที่หนึ่งที่สองที่สาม
ที่เก้า
เป็นไงครับหลวงปู่ที่เก้าเลย
พระแชมป์ได้ที่หนึ่ง
เขาให้รางวัลกันเป็นไงครับหลวงปู่
ก็ให้ ก็เขา ก็พระแชมป์ได้ที่หนึ่งเราได้ที่เก้า
เพราะแชมป์เขาเสกของแบบประทับใจไง
ลอยเรียกว่าลูกเสก
แต่ผมเคยยินมาเสกลอยแล้ว วนลงมาสวยที่สองขึ้นมาดึง แล้วหลวงปู่ทำไมได้ที่เก้าครับ
เขาให้ที่เก้า
เพราะว่า
คือลองดูแล้วของเราเอาไม่ออก
ยิงไม่ออก
ไม่ออก เขาลองเป็นที่เก้าไป ของแชมป์ได้ที่หนึ่ง
ตอนนั้นหลวงปู่อายุไม่เท่าไหร่เองเลยนะครับ
อายุน้อยอยู่
จะเป็นพระเถราจารย์อาวุโสเท่านั้น
โอ้โห
ถ้าอายุ 2,500 ใช่ไหมนี่50 ปีมาแล้วหลวงปู่ก็กำลังหนุ่ม
หนุ่มอยู่ ไม่เรามันมีเขี้ยวแก้วเอง มันดีที่เขี้ยวแก้ว ลองกันไปลองมาครับ ทำกันแบบ
แล้ว สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช
ไอ้ ยังทุกวันยังอยู่องค์
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เรื่องยาก
จะให้มา
หลวงปู่เคยไปหาสมเด็จพระสังฆราชยังไงครับ
อ๋อ ก่อนนี้ ไปเข้าหากันบ่อย พอนี้มันจะเข้าไป ให้ของมาเหมือนกันเนี่ยสมเด็จ
ที่วัดบวร
นะ
ให้สมเด็จพระสังฆราชให้อะไรหลวงปู่มาเป็นที่ระลึกครับ
ให้พระมา
เป็นเหล็กจาน
เหล็กจาน เหล็กเจ้าเหล็กจานให้หมดเลย
เหล็กจานเป็นงาช้างไงครับ
งานทาง
ท่าน เจ้าคุณสมเด็จท่านให้หลวงปู่มาทำไมครับ
ให้มาทำ
เป็นความดีความชอบยังไงท่านถึงให้มาครับ
นั่นแหละ ก็ท่านเอาของเราเราก็ให้ของท่านแบ่งกัน
หลวงปู่เขียนยันให้เขาไง หลวงปู่พระพรหมสุริยเทพอ่ะหลวงปู่ไปเจอที่ไหนแขนเขินแบบที่พุทธมณฑลยังไงครับพระพรหมสุริยเทพประวัติที่วัด
อ๋อ พุทธมณฑลสาย นครปฐม
เป็นไงครับ
เขาเอาไว้ไม่ได้ องค์สุวเทพ
เขาสร้างไม่เสร็จกันหรือยังหล่อไม่เสร็จ
ว่าเราเสร็จแขนนี่ แขนไม่หรอ แขนก็จอมเนี่ย ไอ้คนที่ไปปลุกเสกกัน เป็นอัมพาตหมดเลย3 คน 4 คนเป็นอัมพาตหมด ไอ้เจ้าของก็ล่มจม แพ้ องค์ใหญ่ไม่ใช่เรื่องนะ มันสังเสก คนนี้ก็บอกให้อาจารย์เอาสิ คนนี้ก็จะให้เอาคนนี้ก็จะให้เอาบอกเอ๊ จะไปเอาของเขาไงเขาบอกเขาเอาแสนเดียว เอาค่าทองแดง ไอ้อันนี้เขาหมดเป็นล้าน เอ๊ไปถึงไปนั่งดู รับพับ แสงเต็มเสียว ขอมาอยู่ด้วย ไปถึงเอาถึงไอ้ ก็เรียก ไอ้ เจ้าของทั้งนั้น โรงงาน ชื่อไอ้ขาวขาวเอ้ย ขาวจะเอาอย่างอาจารย์ แหม อาจารย์ จะเอาขอร้องเลย ไม่มีใครเอาได้แล้วครับ เล่นกับอะไรไม่เล่นไปเล่นกับพระเทพ ก็เอาไม่ได้ เขา กูอยากจะต่อแขนให้เขา อย่า ทำ ก็เขารับแล้วเขารับรองเลยเขาจะมาอยู่ด้วยทุกวันนี้ก็อยู่ทุกวันเนี่ย มาอยู่ด้วย พอเอาไป ถึง มาถึงไม่เป็นไรเข้าไป แสงเต็มที่ ทุกวันก็อยู่ ก็บอกว่า เอามาช่วย ไปถึงก็ยกมาเลย ไอ้คนที่เป็นอัมพาตเนี่ยหายยังปิดทิ้งเลย ลูกก็มาเขาบอกเอ้ของของผมครับ ตรงนี้ ขอเอาคืน บอกได้โยมไม่เป็นไรอาตมาไม่ว่า เอาไปก็ไป ไอ้คนปากเสียบอก มึงนอนมาแล้ว4 ปี 4 ปีมันจะนอนต่อเองเลย วันนั้นนายทหารมาถึง ผมขอ บน เป็นอะไรร้อยเอกเหรอ ร้อยเอกจะเป็นพลตรี สองคนนายทหาร สอบได้ทั้งสองคนเลย แปลกใจว่า สอบได้ปังเลย ว่าบอกทำให้ถูกต้องนะนี่เทพนะนี่สูงนะ สอบได้จริงๆด้วย
แขกซิกอ่ะที่มาถวายหลวงปู่อ่ะ
แขกเอามาให้
เป็นไงครับ
แขกมารอเอง รอพระศิวะ ออก มารอให้หมด แขกมาให้
ไม่เขามาลองวิชาหลวงปู่ก่อนนะครับเขาถึงศรัทธา
ดูสิลอง
ลองไงครับ
แขกมันกลัว แขกอินเดียมาลอง มาจากอินเดีย คือผมจะลงหน้าทองให้ท่านทั้งหมด ออกเอามา ลงมา ก็ เราจะขยี้ทองเขา ไฟมันลุกขึ้นมา ลุกจะตาย หลวงปู่โตเข้ามาถึง นี่เขามาลองท่านนะท่าน วันนี้เขามาแล้ว ท่านก็เอาซะเลยลองเลย อัดเขี้ยวแก้ว มันกลัวเขี้ยวแก้วเนี่ย อัดปังเขาเขี้ยวแก้วตากลับไปตากลับไปก็ลงหน้าทองให้เรียบร้อย ทำให้เสร็จเรียบร้อย
ไฟลุกในตาของคนแขกใช่ไหมครับ
เสีย ไฟมันก็ลุกกลับเข้าไป มันกลับเข้าไปข้างในเลยไอ้ที่มันจะเอาเราเนี่ยมันไม่เอาละไปเอาในตามันข้างในเลย ทำอย่างเรียบร้อย ขี้แตกขี้แตก ผลสุดลิ้นขี้แตก ในห้าง ที่พาวรัฐ ศาลเลยเชื่อศาลเชื่อศาลศาลเลย เขาว่ามันไปลองกับพระเลย ครับ เป็นไง มึงรู้จักพ่อไหม นี่องค์ท้าวสักกะเทวราชมาเกิด
แล้วตอนฉลองโบสถ์หลวงปู่จะเชิญใครมาฉลองนะครับ
เขาจะให้เขาเชิญเขา
เชิญใครครับ
พระเทพ
ท่านรับปากไว้ไง
รับปากเต็มที่เลย พระเทพรับ ลูกเอกนะครับ ลูกเอก
แต่ตอนนี้ท่านคงไม่ทราบมันก็เสร็จแล้ว
พระสงฆ์มารับไป
หลวงปู่แล้วขอย้อนถึงวิชา พระลักษณ์พระราม พระนารายณ์พระพิราบหนุมานหลวงปู่รับจากครูอะไรที่เพชรบุรีนะครับครูชิดนะครับ
คุชิ
ตอนรับนี่ขึ้นไปสียังไงครับหลวงปู่ ทำไมเขาถึงให้หลวงปู่เรียนวิชานี้ครับ
อ้าว เขาให้ครอบครูคนเนี่ย
ครับ
เราตอนนั้นเรายังไม่มีครู
ครับ
ยังไม่มีครู เลยให้ครูชิดเกิด เอาครูโขนมาให้
ครูชิด เป็นครูขนของยุคไหนครับหลวงปู่
ของรายการหก
รัชกาลที่ 6 เป็น
เป็นครูขนได้วะ
ครูโขนในวัง
ในวัง
ก็ครอบครูให้หลวงปู่
เขาครูไว้
ต้องขึ้นไปสีกว้างขนาดไหนหลวงปู่เห็นแบบอลังการมากครับ
โอ้คนเยอะเขาทำ
กี่ห้อง
เยอะกว่า ลงราชสียาวลี9 ห้อง 9 ห้อง
ขึ้นไปสี9ห้อง
ไม่9 ห้อง
หลวงปู่เลยได้วิชาโขนมาทั้งหมดนะครับ
ก็เลย
ทั้งพระรามพระลักษณ์พระพิราพพระนารายณ์หนุมานหลวงปู่คือสามารถทำได้ทุกอย่าง
นั่นแหละ
บริเวณวัดเขาแหลมนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของ องค์ท้าวมหาพรหมสุริยเทพนะครับอยู่ด้านหน้าวัดนะครับ ท้าวมหาพรหมสุริยเทพนี้ กล่าวกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะครับด้านข้างก็จะเป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพของปู่สิงห์สมิงพลายนะครับก็มีคณะศรัทธาเลื่อมใสเข้ามากราบไหว้บูชากันนะครับบริเวณลานวัดนี่ครับจะมีที่ตั้งของศาลปู่เสือนะครับซึ่ง ตั้งอยู่ใกล้ๆกุฏิใหม่ของหลวงปู่นะครับที่หน้ากุฏิของหลวงปู่นั้นก็จะมีรูปปั้นหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ ด้านล่างบนเสือนะครับเสือเขี้ยวดาบพยัคฆ์เขี้ยวดาบนะครับซ้ายขวาแล้วก็หลวงปู่จะอัญเชิญเศียรของบรมครูปู่สิงห์สมิงพลายอยู่นะครับ สิ่งสำคัญที่อยู่ในบริเวณวัด ที่อยากจะแนะนำให้ท่านได้ขึ้นไปสักการะแล้วก็ได้ ทัศนศึกษาก็คืออุโบสถนะครับจากบันไดทางขึ้นจะเป็นบันไดหน้าขึ้นไปสวยสดงดงามนะครับไต่บันไดขึ้นไปก็จะเห็นอุโบสถด้านหน้าอุโบสถหน้าบันนั้นจะเป็นรูปพระพรหมนะครับพระพรหมทรงหงส์นะครับบนสุดนั้นก็จะมีรูปพระนางพญาของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ อุโบสถนั้นก็สร้างขึ้นด้วย งบประมาณที่คณะศรัทธาคณะศิษย์ร่วมกันนะครับโดยเฉพาะ รายได้จากการจำหน่ายวัตถุมงคล30 ล้านบาทก็ได้นำมาใช้ในการสร้างอุโบสถหลังนี้นะครับภายในก็ประดิษฐานพระพุทธปฏิมาประธาน แล้วก็มีการเขียนลวดลายฝาผนังจิตรกรรมลายรอบสวยงามมากนะครับก็เป็น อุโบสถของวัดเขาแหลมในบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ